เอานี่แหละครับ หลังจากลองไปลองมาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ บ่ทันได้ฮอดเฮ็ดงานดอกกำลังวัด pressure อยู่ดีๆอัน ปั๊มผันสั้น สารก็ได้ถอดออกมาเบิ่งแม่นนิ้วหลุดพอดีอีหลี จะแม่นนั่นพอดีครับ เล่นงานพอดีเลยพญาหารก็ว่าอยู่เอ๊ะเป็นหยังลูกในมันคือสั่นๆเนาะวะ pressure ก็บ่ถึง เอาก็เลยได้ถอดออกมานี่แหละครับ ถอดออกมาก็นิ้วหลุดพอดีอันนึง เอาหน้าจุ้ยมัดตัวนี้ไว้ เออนั่นแหละเดี๋ยวต้องให้อ้ายแล้วมาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแค่หนึ่งมืออื่น ขี่มอไซค์เอาถุงมาอย่างมาคุ้มมันไว้ ตะลิตนเถอะเนาะ ให้หัวหน้าเด่นใส่นะค่าเพิ่นมีสำรองก็ ยืมเพิ่นมาใส่ก่อนที่แล้วตัวได้เพิ่นตึกถือนั่น เจ๋วปัญญังแล้ว ปรึกษากับเพิ่นเบิ่งเด้อล่ะ เออเพราะว่า เพิ่นขายมาให้เนาะ ซอยกันตัวมันเกิดเหตุการณ์จังซี่แล้วเฮ็ดจังได โอ้นี่โครงสร้างมันครับพี่น้อง นิ้วขาด เบิ่งแล้วก็นิ้วก็หลวมเติบนึงแล้วล่ะหลวมพอสมควรนะครับพ่อใหญ่หานก็ว่าอยู่เอ๊ะลูกหน้าทำไมมันสั่น เกจมันไม่นิ่งนะครับลูกหลังนิ่งแล้วก็ pressure ไม่ถึง ว่านี่ร่องนี่หยังดอกพี่น้อง <laughs> กำลังวัด <laughs> กำลังสียางออกมาหมองเป็นเปลี่ยนเมื่อกันนะว่าสัน เออสิมาจูนใหม่ขาดก่อน ตามสภาพแล้วครับไม่ได้ขาดเพราะอะไรหมดอายุ เพราะว่านิ้วตรงนี้ลองขยับดูแล้วก็หลวม หลวมระหว่างทองเหลืองกับนั่นนะครับแล้วก็ตัวนั่นตัวแผ่นรองนั่นก็ เป็นรอยนะครับเป็นรอยก็เลยทำให้ นี่ครับร่องรอยการสึกหรอ มันกินจนบาน กินจนหมดวันเถอะ รถก็สิแห้งอยู่ดอกมึงส่ง นี่ครับเจ้าของเพิ่น เออ <laughs> ชาติพ่อก็พ่อจะหาร <laughs> พ่อจะหารก็กำลังว่าสิจูนเพราะมันได้จักร้อยเที่ยวว่าซั่น ก็ส่งคืออยู่ได้ที่แรกน่ะทวนทานขึ้นแล้วเพชรเทือก็ขึ้นแล้ว เออกำลังว่ามื้ออื่นสิถอดสายนี่ว่าให้ไปเทสสายเลยกลับว่าซั่น เอาเดี๋ยวใหญ่สิส่งนั่นให้เด้อ ส่งเบอร์โทรสร้างท่งนั่นล่ะให้ โอเคครับมื้อนี้โอ้ยทีมงานพยาหารเฮ็ดอยู่ได้เวียกก็สิว่าแต่บ่เฮ็ดเวียกเลยเด็กเดือนก็เฮ็ดบ่แม่นเก็บแต่เห็ดเด้เพิ่น เทื่อหน้าสิมาเก็บเห็ดพอดีเลยนี่เห็ดมีบ่ โอ้ย รถมาเสียอยู่ดงเห็ดครับ โอเคได้เจอกันครับผม